สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเนซึโกะอันนี้ผมสั่งมานะครับ ครั้งที่แล้วคลิปที่แล้วเนี่ย ผมเคยรีวิวอิโนสุเกะไปแล้วตามภาพนี้เลย เนี่ยอิโนสุเกะผมเคยรีวิวไปแล้ว เนี่ยเนซึโกะเนี่ยเราดูซิว่านี่ผมสั่งมาเพราะว่า นี่โมเดลนี้โคตรดีเลยไม่เหมือนกับอิโนสุเกะนะ ถ้าเป็นอิโนสุเกะเนี่ยผมสั่งมาจากบิ๊กซีราคาตั้ง เหมือนกับตัวนี้เลย เอาล่ะวิธีต่อต้องถอดออกมาถอดหัวมาได้นี่ถอดหัวได้ แล้วก็ถอดฐานออกมา นี่วิธีการประกอบง่ายเลยไม่ถอดแน่นจัง อันนี้ก็พอดีว่าเนซึโกะเนี่ยมันก็ต่อไปได้ ต่อได้อยู่แต่ต้องต่อด้านนี้ นี่ต้องต่อด้านนี้เห็นเดือยตรงนี้ไหมจะเข้าเกาะต่อกับตรงนี้ นี่แต่ต้องสอยเหยียบเข้าไป ได้แล้ว แล้วก็หัวเนซึโกะ นี้เหมาะกับผู้หญิงที่ตัวละครหญิงชอบเลยนะ นี่เนาะเนซึโกะเนี่ยเป็นน้องสาวของทันจิโร่นี่ครับผม อันนี้ผมเพิ่งรีวิวเอาอย่า นี่ผมเห็นเนซึโกะส่ง รายงานมาว่า ของมาส่งตั้งแต่ ส่งมา240 บาทค่าส่งเนี่ยที่ผมสั่งมา และยังมีขาตั้งกล้องอยู่ว่าผมก็จะสั่งแม่ผมกำลังสั่งให้ผมอยู่ ผมก็เลยนี้พี่ผมสั่งให้ผมเลยเนซึโกะ แต่ผม ราคาที่พี่สั่งเนี่ยพี่ผมอ่ะ มันมียอดรีวิวอยู่ นี่เนซึโกะมัน มีตรงนี้ด้วยมีค่าไม้ไผ่ เนซึโกะเนี่ยมันจะใช้เป็นน้องสาวของทันจิโร่นั่นแหละที่เราจะพูดทำไมเนี่ยครั้งที่สอง อันนี้ก็ผมก็ พี่ผมสั่งให้ผมเนี่ยแต่มันส่งมาวันเสาร์ วันนี้ผมสั่งมาเพื่ออะไรสักอย่างหนึ่งขอปรับกล้องก่อน เอาไป ปรับกล้องนะ เนี่ยเนซึโกะโผล่มาเนี่ย คลิปที่แล้วผมเคยลงเป็นคลิปพระนเรศวร เป็น แล้วก็คลิป โพนี่อยู่ในป่าเหมือน ผมเรียนมาจาก เรียนมาจาก NTN ที่เขาทำคลิปเกี่ยวกับฝากไปติดตามได้เลยนะครับช่อง NTN อันนี้ผม รีวิวเพราะว่าผม จะรีวิวในแอป TikTok ก็ได้ใครซื้อสั่งซื้อใน แอป Shopee แล้วก็ PC ก็มีขายนะร้านขายโมเดลไปหาได้เลยแล้วก็โรบินสัน กับอิโนสุเกะที่ผมเคยรีวิวไปแล้วผมก็ แต่ขอปรับมุมกล้องไปหนึ่ง กลับมาพบกันใหม่นะครับ